ก็สวัสดีครับพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ มาอยู่ผิดทางพี่น้องเลย ลมมา ลมมันจะไปฝั่งโน้น ก็ลงแปลงใหม่แล้ว ศักดิ์พัฒนาแปลงนะครับบิ้ว ใหม่นะครับ สติ๊กเกอร์เป็นนาเจริญพัฒนา คนทำกินครับ สติ๊กเกอร์แกเยอะครับคันนี้ กระบอกยกปากได้แทงข้างนะครับ กองดักฝุ่นเป็นสแตนเลสนะครับ น่าจะ แปลงบิ้วใหม่หมดเยอะเหมือนกันนะครับ น่าดูแล้วนะครับ ด้านล่างเป็น 2018 ด้านข้างคนขับเป็น 2020 ครับสุดจัดครับ ดินแห้งครับ ไม่ถึงกับแข็งนะครับ ถ้าเป็นที่ปทุมเลยนี่ก็จะดินโลมดินเหนียวเลยนะครับ เป็นเลนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง ขึ้นแปลงนี้ก็ นะครับแคลเลอร์รออยู่นู่น เดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้นนะครับ แกดันอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวไปดักฝั่งนู้นครับเพราะว่าฝั่งนี้ ลมมันมาครับ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นนะครับ นี่น่าจะเป็นแปลง โอ้ก็ทำนาเขาทำเป็นล็อกเล็กๆครับนี่ครับ น่าจะ3ล็อกครับ1 2ตรงนี้3นี่ครับ กลับรถแล้ว เป็น3บิ้งนะครับ เขาทำนาเล็ก บิ้งเล็ก ไม่เหมือนที่ปทุมนะครับ มีเท่าไหร่ใส่บิ้งเดียวเลยครับไม่มีคันนาครับ ไม่มีเขตแดนกั้นครับ20-30 ไร่นี่เป็นบิ้งเดียวกันหมดนะครับที่ปทุมที่ผมไม่ถ่ายมานี่วิ่งไม่ไหวนะครับ ถ้าจะวิ่งตามนี่ มีเหนื่อยนะครับบอกเลย ก็จะเป็นสแตนเลสซะเยอะนะครับ เอาเลสมาทำนะครับ เลส304แล้วแต่เกรดนะครับ เอ๊หมุนตัวอย่างนี้เลยโอ้สุดยอดครับ เราต้องไปดักฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมโน้นนะครับ เอามาดูกันต่อครับมาดักรอทางนี้ นี่ครับเขาทำคันนาเล็กๆนะครับ ปั้นดินไว้เล็กๆนะครับ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับล็อก น่าจะประมาณ2งานนะครับล็อกละ2งานประมาณนี้แหละครับ ดูด้วยสายตานะครับ เขาจะแบ่งเป็นล็อกไว้นะครับ น่าเจริญพัฒนา รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนามาบิ้วใหม่นะครับ เร็วแรงทะลุทุ่งนาครับ มาดูการแทงเปิดข้างครับ แทง2ครั้งครับดันเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับดันอย่างเดียวครับ น่าจะมีหนูครับแปลงนี้เนี่ยคันนาครับ เขาทำคันนาเล็กๆครับ ต้องมาดักอยู่มุมนี้ครับฝั่งนู้นไม่ไหวครับ โดนฝุ่นไปนะครับ ก็สอบถาม คนขับ6ล้อนะครับที่อยู่กับ6ล้อนะ ก็ น่าจะรู้จักกับแฟนนะครับ รูหนูเยอะมากครับ ปากนี่ติด แทบติดดินนะครับแทบกินดินนะครับ ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับดูใบแท็กนี่เงาเลยนะครับ ดูกันใกล้ๆครับ ฝุ่นเยอะมาก ไม่ไหว เอ๊ะลมมันตามมานะครับพี่น้อง โอ้แปลงนี้เล่นไม่ถึงชั่วโมงแล้วครับ ดันอย่างเดียวครับ เกี่ยวดันครับข้าวก็ไหลดีนะครับ ข้าวบางครับ ไม่มีคนมาตีหนูนะครับแปลงนี้ เขาจะทำนี่นะครับถั่วเขียว เขาจะมีรถเกี่ยวมาเกี่ยวนะครับ หว่านถั่วเขียวไว้ ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้อง ดูแต่รถเกี่ยวทางปทุมธานีครับ มาดูที่พิจิตรบ้างนะครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ อาชีพรถเกี่ยวก็ ยัง ไปได้ดีครับ สำหรับคนที่มีทุนเยอะๆนะครับ ถ้าทุนไม่เยอะนี่อย่าคิดนะครับอย่าคิดเล่นนะครับ อะไรนี่แพงนะครับ ซ่อมไม่เป็นนี่ก็จบเลยนะครับจ้างเขาก็ไม่คุ้มนะครับ เข้าอู่อย่างเดียวซ่อมนี่ไม่ไหวนะครับ เราต้องไปเป็นลูกน้องเขาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเล่นรถ ต้องไปศึกษาก่อน บางคันซื้อมายกคอช้า ก็ต้องทำใหม่ครับ บางคันตัวเดินพัง ลูกปืนแตกบ้างอะไรบ้างนะครับที่ผมเห็นมานะครับ ปล่อยข้าวไม่ออกบ้างอะไรนะครับมัน ถ้าเราเล่นรถไม่เป็นนี่ เราต้องไปศึกษาก่อนนะครับสักปี2 ปีนะอย่างน้อยนะครับผมความคิดผมนะครับ รถเกี่ยวเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ใครที่คิดจะเล่นนี่ต้องคิดให้ดีๆนะครับ ถ้า คุณมีประสบการณ์ ก็เล่นได้ครับคุณดูรถเป็นซ่อมรถเป็นก็โอเคครับ เงินในกระเป๋าหนาหน่อยนะครับ ค่าน้ำมันค่า ไฮดรอลิก ค่าอะไรนะครับ ต้องมีอยู่แล้วนะครับ บางทีสายพานขาดลูกปืนแตกนะครับ เพลาขาด โซ่หลุด โซ่หมดนะครับ roller แตก ปัญหาเยอะครับ สำหรับเซียนรถนี่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ สำหรับเขาคนที่เขาเล่นมา เขาก็รู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไร เสร็จไปอีกแปลงนะครับ แปลงนี้น่าจะประมาณ2 งานนะครับ แปลงละ2 งาน ขึ้นไปเล่นแปลงโน้นนะครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ กองดักฝุ่นนี่เป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวต้องไปสอบถามเจ้าของนาสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ พี่น้องฝากกดติดตามช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ